เนื่องจากเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายนะครับ ก็เพลงนี้ถูกแต่งขึ้นมาตอนช่วงโควิดนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่า twenty-five years old นะครับ ก็บอกเล่าเรื่องราวของ NICECNX ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ว่าผ่านอะไรมาบ้าง ผมหวังว่าเพลงนี้จะไปโดนใจใครหลาย ๆ คนนะครับสำหรับคนที่มีความฝันคนที่สู้กับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้สู้กับความฝันตัวเอง คนที่บ้านไม่เห็นด้วย โดนเพื่อนล้อโดนเพื่อนแซวนะครับ ว่าแบบเอ้ยไปทำอะไรวะฝันมึงแบบ จะทำได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ผมอยากจะบอกว่าชีวิตคนเรามันก็มีแค่ครั้งเดียวครับ เกิดมาแล้วทำให้เต็มที่ บางทีที่สิ่งที่พ่อแม่ห้ามเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาเป็นห่วงเราเขายังเห็นเราเป็นลูกอยู่ บางทีเราจะทำตามความฝันเราจะตามเพื่อนอะไรเงี้ย มันไม่ผิดหรอกครับที่ว่ามีความฝันเป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่า ผมอยากจะเชียร์ทุกๆคนนะครับไม่ว่าปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคนจะผ่านอะไรมาเจอเรื่องเลวร้ายขนาดไหน ลูกหนี้ยืมเงินไม่คืนบ้างอะไรบ้าง เจอเพื่อนหักหลังทรยศอะไรเงี้ย เรามาเริ่มใหม่ในปีหน้าแล้วก็สู้ๆนะครับ จริงเหรอยืมให้พี่ยืมตังค์พี่ยังไม่คืนเลยเหรอเนี่ยขนาดเด็กแปดขวบยังให้พี่ยืมตังค์เลยเอาคิดเอาอะผมอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่ล้มเลิกไปก่อนนะครับ เราก็ไม่มีล้มเหลวนะครับ สู้นะครับในทางที่เดินอยู่ คุณมาถูกทางแล้วถ้าคุณเหนื่อยอะอะไรที่มันไม่เหนื่อยมันได้มาง่ายๆ มันก็หายไปง่ายนะครับ แต่ถ้าวันนี้ความฝันเรามีค่ามากพอแล้วก็ตั้งใจทำมันให้เต็มที่นะครับ แล้วก็นี่ก็คือเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจของผม ทุกวันที่ผมท้อ ผมจะนั่งแต่งเพลง ผมจะฟังเพลงตัวเองเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมก็ไปสักมาเป็นเรื่องราวในชีวิตต่างๆนะครับ ที่ผ่านมา เพลงนี้ครับ twenty-five years old โอเค ลองฟังดูครับ คิดว่ามาเล่าเรื่องเพลงสุดท้ายให้ฟัง
NICECNX อายุครบ ยี่สิบห้า ปี ปีนี้เขาได้ทดลองทำงานเพลงในแบบที่เขาชอบ
ลาไปด้วยเพลงนี้นะครับชาวโคราชวัยรุ่นทุกคนนะครับ ผมก็เจอกันนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมครับร้านสเนล
อี พี twenty-five years old เนี่ยจะเป็นแบบ
นะครับเขาดาว
trap ด้วยเป็น อาร์ แอนด์ บี ด้วย แล้วก็ทำออกมาก็คือ
หวังว่าจะได้มาบ่อยๆนะครับ
เอาเรื่องหลาย
หวังว่าจะได้มาแบบ full band เต็มที่
ๆเรื่องในชีวิตที่ผ่านมาจนถึงอายุ ยี่สิบห้า เพราะว่าปีนี้ผมอายุ ยี่สิบห้า ปีเงี้ย
จริง ๆ แล้วมันก็เหมือน
ขอให้ทุกคนชูมือขึ้นมาสูงๆได้หรือเปล่า ขอดูมือคนโคราชหน่อยแล้วมา
งานอาร์ตศิลปินก็คือต้องการที่จะโชว์
ชูมือขึ้นมาชูมือ
งานอาร์ต เราอาจจะไม่ได้ชอบสิ่งแค่สิ่งเดียว
สูงๆ ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา
เรากินข้าวยังกินไม่เหมือนกันเลยแต่ละวันเพราะฉะนั้น artist เองเขาก็มีหลายด้านหลายมุมหลายมิติที่อยากจะโชว์ให้คุณดู
ขอบคุณมากขอบคุณมาก บางวันกูเจอเรื่องร้าย someday มันก็ดี And I'm a twenty-five years old behind me I got a lot of love I got a lot of hate บางคนกูอยากจะรักแต่บางคนแค่อยากจะเย็นและมันคือความจริงที่ไม่เคยทิ้งใคร แต่ว่าวันเดือนปีมันทำให้คนทิ้งไป แม้ว่าต้องมีสักวันที่กูตายจากโลกนี้ I pray to God but they don't believe me วันเลยไปแต่ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนยัง fight for life ไม่ว่าทางที่เดินเสี่ยงจากเดิม เดินตามจุดหมาย ไม่ว่าเคยล้มแต่กูยืนตอนสุดท้าย ไม่มีค ว่าสายถ้ามึงยังมีชีวิต อย่าฟังคำคนสุดท้ายถ้าน้ำลายมันมีพิษปีนี้กูได้รู้ เวลามีความหมายนาทีไม่แค่ย้อน remind it on my mind yeah มีแม่ family แต่ต้องเดินจากไกล มีผู้หญิงที่เขาเข้ามาและก็เดินจากผ่านไปกี่ร้อนหายไปกี่ฝน ไม่ว่าหน้าหนาวแต่ไฟกูไม่หมดลง คนที่คิดว่าเขาดีเขาก็เดินหายไป และกูเดินมาตรงนี้ไม่ยืมจมูกให้หายใจ และถึงแดดจะร้อนแต่กูยังต้องเดิน ผู้คนที่ลายล้อมบ้านมี love อยู่ที่เดิม ไม่ว่าจะร้ายหรือดี ไม่ว่าจะจนหรือมีและไม่ว่าต้องเจออะไร Sorry to my mama เรื่องที่ผมต้องพูดออกไป กูสูบกัญชาตั้งแต่อายุ สิบหก และกูทำให้เพื่อนที่อยู่ในชั้นรู้จักกับ Mary Jane เทอมสองมีแฟนเป็น Miss Teen ตอนนั้น say no D now ไม่คำ Mary Jane Yeah, I'm a twenty-five Yeah Now I'm a twenty-five years old เอ้ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ส่งท้ายไปด้วยเพลงนี้นะครับ twenty-five years old uh, okay okay Yo oh Let me spit some rap. กูเริ่มจากคำว่าชอบตั้งแต่ไม่มีใครเห็นด้วย และกูทำในสิ่งที่รักทั้งที่ยังมองไม่เห็นถ้วยรางวัลแม้มีบางวันกูยังเดินตามลำพังคนแม่งต่างใจดำเพราะตอนกูล้มไม่เห็นช่วยกูยังคอยแก้ไข กูแพ้แต่ไม่ตายแล้วมันจะแย่สักแค่ไหน แค่ไหวกูแน่ใจว่าชีวิตกูไอ้น้องกูชนะคำสบประมาทกูไม่ได้ cry to the top แล้วมาจากนอเชียงใหม่เป็นภูมิภาคประเทศไทยกูชนะคำสบประมาทไม่ว่าเป็นดิชนิดประเทศเพศใดเป็นอาร์ติสประเทศไทยต่างประเทศไปกูไม่สนในพวกที่ด่าแต่แม่งไม่ทำพวกมึงทุกสิ่งผ่านไปแล้วแต่ยังเหมือนวันวานมีทั้งสุขและก็ทุกข์ยังมีแสงนำทางประเทศไทยต้องให้ทุกทนจะเก่งมาจากไหนสักวันก็ต้องสลายและตายกันทุกคน Oh, yeah, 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 yeah. Now I'm a twenty-five years old. วันนี้ขอบคุณวัยรุ่นโคราชมากๆนะครับผมขอบคุณที่มาขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ลากันไปด้วยเพลงนี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ขอบคุณมากๆ หวังว่าเราจะได้เจอกันวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆส่งเสียงดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีหน่อยแล้วสวัสดีครับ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 